โอ้ย อะไรอ่ะ กราบสวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับหมอดูนัทปิ่นโตอีกแล้ว วันนี้ผมจะเล่นให้จบครับ มันจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้ เพราะฉะนั้นบทสรุปทั้งหมดที่เราพยายามหาคำตอบกันมา น่าจะได้คลี่คลายในวันนี้ เราเท้าความก่อนนะครับ สิ่งที่ทุกคนสงสัยอยู่ตอนนี้คือย่าเราฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า ฆ่าตัวตายทำไม สันนิษฐานของผมก็คือว่าเราได้รับรู้มาตลอด ความเชื่อที่หนึ่งก็คือเมืองนี้กำลังกลืนกินตัวเอง ฆาตกร อาชญากรต่างๆ ที่เคยจากเมืองนี้ไปแล้วกลับมาปรากฏตัวที่เมืองนี้นะครับ แล้วก็มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นมากมาย โดยทุกคนที่เป็นคนลงมือฆ่าบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบบอกให้ฆ่าให้ลงมือฆ่าซะ คนส่วนใหญ่ที่ตายเป็นคนไม่ดีด้วยนะครับ เป็นพวกแบบคนชั่วอะไรเงี้ย ทีนี้ประเด็นคือย่าเราทำอย่างนั้นทำไม ย่าเราฆ่าตัวตายเพื่อไปเป็นวิญญาณ เพื่อสื่อกับคนเป็นหรือเข้าสิงคนเป็นให้มาฆ่าคนชั่วอย่างเงี้ยเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ นี่คือแนวคิดที่หนึ่งเพราะว่าย่าเราต่อสู้กับความชั่วมาตลอดใช่ป่ะ ตอนที่ยังมีชีวิตก็คือช่วยตำรวจในการสืบหาอาชญากรต่างๆ มาตลอดก็ ในเมื่อสุดท้ายตำรวจตัดสินใจที่จะแยกทางกับเธอไม่ยอมแบบให้เธอช่วยแล้ว เธอก็เลยอาจจะวางแผนฆ่าตัวตายแล้วกลายไปเป็นวิญญาณแล้วสื่อเองโดยตรงให้ลงมือฆ่าเลยหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้ แต่ทำไมย่าเราจะต้องการให้เรามายืนแทนที่ด้วยอะถูกป่ะ นี่คือข้อสงสัยของผมนะ เราไม่ต้องมาเป็นคนทรงก็ได้เพราะย่าเราสามารถไปเป็นวิญญาณแล้วบังคับให้ฆ่าคนได้แล้วไง ก็ฆ่าไปดิทำไมเราต้องมา มาเป็นคนทรงอะครับ หรือย่า มีแผนอะไรนอกเหนือจากนั้นหรือเปล่า หรือต้องการให้เราทำอะไรหรือเปล่า หรือต้องการจะใช้เราเพื่ออะไรหรือเปล่า ไม่รู้ครับ นี่เห็นข้อสันนิษฐาน เป็นคำถามที่ผมตั้งไว้ให้ตอนต้นคลิปทุกคนลองคิดดูแล้วกัน แต่จะไปถึงจุดนั้นได้เราต้องมาไขคดีนี้ครับ Shot Next Door ครับ อุโมงค์อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่รู้นะว่าอุโมงค์มันจะมาเกี่ยวข้องกับความบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ได้ยังไง ฉันขอโทษนะ แต่ตอนนี้ฉันคงไม่สามารถจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฝันร้ายของนายได้หรอก เพราะฉันเองก็ยังนอนไม่ค่อยหลับเลย นี่เป็นคำพูดของพี่ชายของเรา แปลว่าเราฝันถึงอุโมงค์ครับ ฝันถึงอุโมงค์ เราเห็นภาพนิมิตอุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่พี่ชายเราบอกว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้เลย กูก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะ อุโมงค์มันจะมาเกี่ยวข้องอะไรได้ยังไงนะครับ ทีนี้ที่เขานอนไม่หลับเพราะอะไร เพราะเขาเห็นพี่ชายของเราเห็นเจ้านายตัวเองเสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับ ตอนนี้มาถึงคดีของหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว หัวหน้าพี่ชายเราเสียชีวิตครับเมื่อวานนี้เลยนะครับ เหตุการณ์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วเข้ามาถึงปัจจุบันแล้วนะครับ ฉันเนี่ยยืนอยู่ห่างเขาไม่กี่ก้าวเท่านั้น แล้วมันก็มีเสียงดังเปรี้ยง กระสุนทะลุหน้าอกเขาไป โอ้โดนยิงต่อหน้าเลยครับ แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือพวกเราอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของพวกเราที่ถนนพินเนอร์สตรีทหมายเลขสี่ ถ้าตัดสินจากมุมยิงแล้วนะครับ ถูกยิงมาจากหลังคาของตึกเพื่อนบ้าน อีกฝั่งหนึ่งแต่มันก็มีสิ่งที่ซับซ้อนมากกว่านั้นอีกเพราะว่าหัวหน้าของเราจริงๆแล้วเมื่อเดือนก่อนนะครับได้ประกาศ lay off พนักงานเราก็เลยสงสัยว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ยแหละหนึ่งในตำรวจคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนฆ่าหัวหน้าของเรานะครับนี่คือผู้ตายครับบรูคดาวิลบรูคดาวิลบรูคดาวิลนี่เป็นหัวหน้าของฉันเขาเป็นคนดีเขาเป็นตำรวจที่ตรงฉินนะครับซื่อตรงซื่อสัตย์แต่ก็อย่างว่าครับด้วยความที่เขาเป็นคนอย่างเงี้ยคนครึ่งแผนกก็เลยเกลียดเขาโดยเฉพาะเมื่อเดือนที่แล้วที่เขาประกาศ lay off คนออกจำนวนมากทุกคนก็เลยเกลียดเขามากๆเลยนะครับถัดมาครับแซมสัน แซมสันสตีเฟนคนนี้คือเพื่อนร่วมงานของฉันเองเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาเขากรูเข้ามานะในสถานีตำรวจพร้อมกับปืนที่อยู่ในมือของเขาสิบนาทีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั่นนะครับเขาบอกว่าเขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์นั้นตอนที่เกิดเหตุ เขารีบวิ่งออกไปจับฆาตกรแต่โชคไม่ดีไม่มีใครจำได้เลยว่าเขาอยู่ที่นั่นโกหกวะเนี่ยคือตัวเองอ่ะบอกว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนะอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนปุ๊บก็เลยวิ่งออกไปจับฆาตกรแต่ไม่มีใครเห็นเขาอะในเช้าวันนั้นนะไม่มีพยาน จอร์แดนเฮาส์นะครับคนนี้เป็นตำรวจแก่ เป็นตำรวจโบราณนะครับ จากยุคสมัยก่อน จอร์แดนมีปัญหาส่วนตัวกับหัวหน้าของฉันหัวหน้าของเราไม่ยอมปล่อยเขาไปลาพักร้อนโดยไม่มีเหตุผลไงก็เลยทะเลาะกันใหญ่เลยฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในสถานีตำรวจตอนที่เกิดเหตุการณ์ยิงกันนี่นะครับ ก็อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยได้เพราะว่า ไม่ได้อยู่ในสถานีตำรวจไงไม่มีประจักษ์พยานว่าเขาไม่ได้ทำเขาอาจจะเป็นคนไปก่อเหตุที่ตึกฝั่งตรงข้ามก็ได้ถัดมาครับแพทริกวิทนีย์คนนี้เป็นอดีตตำรวจฉันคิดว่าเขาถูกไล่ออกไปเมื่อประมาณเดือนก่อนนะแต่วันนี้เขามาทำงานเฉยเลยว่ะโดยอ้างว่าเขาแค่ถูกพักงานเท่านั้นดูเหมือนเขาได้ใช้ประโยชน์จากการตายของหัวหน้าของเราในการกลับมาทำงานและเราเองก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งตรวจเอกสารต่างๆของหัวหน้าเราด้วยนายช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าเขามีความลับอะไรโดยการใช้รูนนะครับเช็คดูให้หน่อย เพราะว่าเขาก็คือแผนกตำรวจก็ยังไม่ว่างจะตรวจเอกสารหรือว่า ซ่อนปืนหรือว่าอะไรไว้หรือเปล่าด้วยนะครับถัดมาคือจอชคุกอันนี้เป็นพนักงานเหมือนพาร์ทไทม์เพิ่งถูกจ้างเข้ามาไม่นานนี้นะครับเป็นคนแปลก เมื่อไม่กี่วันก่อนเขาเขาถามฉันเรื่องนายด้วยนะถามพี่ชายเราเรื่องเราแต่ฉันก็จำไม่ได้ว่าฉันเคยพูดเรื่องนายให้เขาฟังตอนไหนรู้จักกูได้ไงเนี่ยเพิ่งถูกจ้างมาไม่นานนี้ครับแล้วถามถึงตัวเราด้วย ซึ่งเราก็มั่นใจว่าพี่เราที่เป็นตำรวจไม่น่าจะเคยพูดถึงเราให้ฟังหรอก มึงรู้ได้ไงเนี่ยสิ่งที่เราต้องหานะครับ หนึ่งฆาตกรสองต้องบอกว่าฆาตกรอยู่ที่ไหนในตอนเกิดเหตุซึ่งเขาต้องไม่อยู่ใกล้เป้าหมายนะเพราะว่าเขาซุ่มยิงอ่ะถูกป่ะถ้าอยู่ห้องเดียวกันหรืออยู่ใกล้กันแปลว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าระยะยิงมาจากตึกฝั่งตรงข้ามครับเดี๋ยวจะมีเรื่องสถานที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วพินเนอร์สตรีทหมายเลขสี่เราต้องหาตึกที่อยู่ใกล้ๆในละแวกนั้นแล้วก็บอกรูปพรรณสันฐานของคนร้ายโดยใช้แท่งเหล็กหรรษาของเรานะครับสุดท้ายคือใช้ไพ่ทาโร่ด้วยแต่เขาบอกให้เราใช้รูนกับคนนี้ด้วย ว่าซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า โอเค วันเวลาตายต้องมานะครับเกิดวันที่หนึ่งจูนเดี๋ยวเราไปดูธาตุ กันก่อนเลย หนึ่งเดือนหก หนึ่งจูนเนี่ยจะเป็นเจมินิ ธาตุลม เจมินิคนคู่ ธาตุลม บรูคส์ ใช้อักษรตัวที่สามของชื่อก็คือตัว O ส่วนนามสกุล ถ้ามีมากกว่าห้าตัว ให้ใช้ตัวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว I O กับ I I คือเลขหนึ่ง O คือเลขเจ็ด เจ็ด หนึ่ง โอเค ได้เวลาตายกันมา หมายถึงว่าได้เวลาของคนตาย ไม่ใช่ได้เวลาตายของเรา วิ่งให้ไว ใจให้นิ่ง เจมินิ แดงเจ็ด ฟ้าหนึ่ง เอ่อ สิบโมงวันที่ยี่สิบ เดือนสิบเอ็ด สิบโมงวันที่ยี่สิบ เดือนสิบเอ็ด ปีหนึ่งเก้าศูนย์สี่ เอ๊ะ อ๋อ กูยังไม่ได้ใส่ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้เวลาตายแล้ว เวลาตาย แล้วก็เอาเวลาเนี้ยไประบุว่าแต่ละคนอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ บอกรูปพรรณสันฐานก่อน ง่ายกว่า บอกหน่อยครับ คุณเจ้าหน้าที่ เดินให้ทั่วบ้านเลยอ่ะ อุ้ยเหี้ย ข้างบนเหรอ เอ๊ะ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 แถวเนี้ยหมอนเหรอ หมอนสีขาวเหรอ เบส twenty-nine years old or younger อายุต่ำกว่า ยี่สิบเก้า ครับ อายุต่ำกว่า ยี่สิบเก้า คนนี้ ยี่สิบหก อีตานี่ไม่ใช่ละ innocent นี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามคนเลย ต่ำกว่า ยี่สิบเก้า ไพ่ทาโร่ต้องมา หลังๆนี่ผมทำพิธีกรรมเร็วขึ้นนะครับ เลยไม่ค่อยมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดเท่าไหร่ ซึ่งมันดีกับผมไม่ นี่ไม่ใช่ไพ่ทาโร่ แต่เขาบอกว่า บอกให้ใช้รูนกับอิตานี่ก่อน อยากรู้เหมือนกัน ทำไมถึงอยากให้ใช้รูนกับคนคนนี้ครับ ตัวดี อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยข้างล่างวะเนี่ย กระจกข้างล่าง ไอ้สัตว์ โอ้ my god เบา ความลับของมันคือ ได้งานใหม่ The target has lost or found a new job อาจจะเสียงานหรือได้งานใหม่ก็คือ น่าจะเป็นเรื่องที่มันโดนโดนจับพักงานไปนั่นแหละ แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ครับ ไม่น่าเกี่ยว เหี้ยเสียงผู้หญิง ไพทาโร่ บอกผมทีครับ Strange เอา Justice มาเร็ว Wheel of Fortune Justice มาแล้ว เบอร์อะไร ชาร์ลอตเบอร์เจ็ด ไม่ช่วยเลย Killer คือเพื่อนร่วมงาน แต่ถ้าพูดถึงเพื่อนร่วมงานนะครับ ต้องตัดอิตานี่ไปเพราะเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เพื่อนร่วมงานนะครับ มันโดนไล่ออกไปแล้ว เนี่ยความลับก็บอกอยู่ว่ามันมันน่าจะเสียงานไปก็คือ ตัวหัวหน้าเขาเป็นคนไล่ออกไปเอง อันนี้เลยไม่เข้าข่ายอยู่ในเพื่อนร่วมงานนะครับ ถ้าเพื่อนร่วมงานก็จะเหลือสองคนที่เป็นที่เข้าข่ายนะครับแซมสันหรือสตีเฟนอันนี้ผมติ๊กออกไปเลยนะ เอ้ยแซมสันหรือจอชนะครับ ก็ต้องดูแล้วว่าตำแหน่งที่เกิดเหตุมันอยู่ที่ไหน ถ้ามันอยู่ใกล้แปลว่าไม่ใช่ ถ้าอยู่ไกล ก็คือเป็นคนซุ่มยิงครับ จุดธูปอีกดอกฮะ ต่อธูปเลย อย่างไว ยิงยาวๆ สาวรัวๆ เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด เวลา สิบโมง โอ้ย เดี๋ยวก่อนจ้า อย่าเพิ่งเคาะจ้า อุ้ย เร็วมากเลย อ้าว ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่เดียวกันว่ะ อยู่ที่เดียวกันหมดเลย เฮ้ย What the fuck ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาที่ช่วยตัดตัวเลือกได้จริงๆคือเรื่องอายุนะครับก็คือตาแก่นี่ไม่ใช่ แล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่แต่ปรากฏเมื่อกี้ผมเช็คอะคือผู้ตายตายตรง Pinner Street หมายเลขสี่ถูกไหม แต่ ทั้งสามทั้งสี่คนก็อยู่ที่นั่นหมดเลยนะครับ Pinner Street หมายเลขสี่หมดเลยแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงเขาไม่น่าจะอยู่ใกล้เป้าหมายได้ เออว่ะนี่มันเดือนสิบนี่ว่ะ วายใส่เดือนผิดเอาใหม่ลูกเอาใหม่นัดใจเย็น ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่อยู่ดีอ่ะจอร์จคุกอ่ะ เฮ้ย เจอแล้วผู้ต้องสงสัยครับฆาตกรคือจอร์จคุกครับ ผมใส่วันที่ผิด นี่คือ murderer ครับอยู่ตึกตรงข้ามครับ งั้นผมลบข้อมูลพวกนี้ทิ้งก่อนเดี๋ยวงงไปหมดอ่ะเพิ่งถูกจ้างเข้ามาที่บอกว่าแปลกๆแล้วถามเรื่องเราด้วยไง ใช่ไหม จอร์จคุกครับนี่คือฆาตกรแล้วก็ ดาวซิ่งเป็นคัดดาวซิ่งคือ อายุต่ำกว่านี้อันนี้นะโอเค สี่อย่างที่ต้องส่งคือมีแค่นี้ เสียงเหี้ยเนี่ย ไปเลยแมกนัม killer อยู่ที่นี่ killer เป็นเด็ก แล้วไพ่ทาโร่ก็บอกว่าเป็นผู้ร่วมงาน ไปเลย สุดยอดครับแล้ว รู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น เราเจอ แท่นบูชาในบ้านของเขา โดยที่มีรูปภาพสองรูปอยู่บนนั้น รูปของพวกเรา คุกไม่ได้อยากจะฆ่าหัวหน้าของเราเขาเล็งมาที่ฉันต่างหากเพื่อนร่วมงานของฉันที่เป็นตำรวจพยายามจะฆ่าฉันแล้วนายน่าจะเป็นรายต่อไปนะฉันไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่กำลังเป็นภัยต่อเมืองนี้แต่ณตอนนี้ มันกำลังเล็งมาที่เราสองคนแล้ว ฉัน ฉันต้องไปดื่มแล้วล่ะฉันไม่ไหวแล้ว เราเป็นเป้าครับ เราเป็นเป้าครับเรากับพี่เราโดนเล็งเป็นเป้าครับครั้งที่แล้วมันเล็งพี่เราแต่ไม่โดนฮะไปโดนหัวหน้าพี่เราแล้วคราวนี้อ่ะคดีถัดไปเนี่ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเดี๋ยว ไม่เอา บ้านย่ากู ฝันร้ายปะเนี่ย รู้แล้วอุโมงค์ที่ฝันที่บอกว่าฝันเห็นอุโมงค์น่าจะเป็นใต้ดินหรือเปล่าครับ ห้องใต้ดินไงมีห้องนึงที่ยังไม่ได้เปิดในบ้านหลังนี้ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยถอยเลย อะไรเนี่ย แต่แต่ layout บ้านแปลกๆนะครับ ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ ห้องพิธีครับ จุดเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ กูว่านี่แหละทางลงห้องใต้ดิน เฮีย ย่า เสียงมาจากนี่เหรอ โอ้ my god โอ้ my god ย่าเราชี้มาจะบอกอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอะไรในน้ำเนี่ยดำลงไปดูได้ไหม โอ้ย อะไรอ่ะ วันที่สิบสองครับ เหมือนฝันกูเลยดิ จบเหรอ ไอ้เหี้ยจบอย่างนี้เหรอ To be continue ครับ ภาคสองต้องมาฮะอย่างนี้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือว่า ก็คือว่าเรื่องราวยังมีต่อแล้วแม่งค้างไว้ตรงจุดไคลแม็กซ์ที่สุด ก็คือจุดที่เรากำลังจะเป็นลายต่อไปแล้วแม่งตัดจบ หัวจิตหัวใจมึงทำร้ายมาก โอ้ my god ค้างแบบค้างเติ่งเลยครับ ค้างอยู่ในจุดสูงสุดด้วยนะ โอ้โห แต่คืออย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับของเกมนี้คือ ผมเล่นแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาที่เล่นนะครับ คือผมเป็นคนชอบเกมสืบสวนอยู่แล้ว แล้วเกมนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนเราอะได้ใช้สมองจริงๆ เราได้ควานหาความจริง ต้องคิดตลบไปตลบมา ในขณะที่เรากำลังสืบค้นอยู่นั้นมันตื่นเต้นไปด้วยครับ มันมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้เกิดขึ้น ก็คือวิญญาณที่มาหาเราเนี่ยแหละ หรือเสียงต่างๆในบ้านหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้น คือมันไม่หนักเกินไปสำหรับผมนะ ผมว่านะ มันไม่ได้หนักเกินไป มันอยู่ในข่ายที่แบบกำลังตื่นเต้น น่ากลัว แล้วก็สนุกไปด้วยได้เว้ยนะครับ เพราะฉะนั้นโอ้นี่เป็นเกมที่ผมชอบมากเลยสำหรับปีนี้นะปีใหม่นี้เลยนะ นี่ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ใส่ไว้ใน list ได้เลยนะครับ แต่น่าเสียดายตรงที่มันตัดจบตรงนี้ก่อนเนี่ยผมก็เสียดายมากๆเลย ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า คือมึงจะ dark ก็ dark ไปเลย คือผมเป็นคนชอบเกม dark dark อยู่แล้วไง มึงจะหักแบบให้สุดๆไปเลยก็ได้ แต่คือมึงอย่าปล่อยค้างไว้อย่างนี้ มันไม่เสร็จเนี่ยฮะโหยยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ถ้ามันมีข่าวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ ถ้าแฟนๆรู้ก่อนผมเนี่ย มาบอกผมได้เลย ผมจะเล่นต่อ หรือถ้าผมรู้ก่อนผมเล่นให้ดูอย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้มันสุดทางแค่ตรงนี้จริงๆครับ คดีของเรามันเจอทางตันครับ เพราะฉะนั้นก็จนกว่าจะถึงคลิปต่อไปของเกมนี้ ก็รอชมเกมอื่นๆก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ยังไงขอบคุณมากๆที่ติดตามมาจนถึงตอนจบครับ วันนี้นัทปิ่นโตต้องขอลาไปก่อน ใครที่ชอบเกมลักษณะประมาณนี้นะครับ ติดตามช่องนัทปิ่นโตให้ดี เพราะว่าก็จะมีเกมสยองขวัญแนวเนื้อเรื่องมาเล่นให้ดูบ่อยๆนะครับ อย่าลืมถ้าใครอยากจะดูล่วงหน้าแบบไม่ตัดต่อก่อนใคร ก็สามารถสมัคร member กันได้นะครับ จะมีคลิปเบื้องหลังทุกอย่างให้ดูแบบไม่ตัดต่อด้วย แล้วก็ได้ดูก่อนคนอื่นด้วยนะจ๊ะ ปุ่มจอยอยู่ข้างล่างกดเลยจ้ะสามสิบบาทต่อเดือนวันละหนึ่งบาทเท่านั้นแหละครับ วันนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฉันฝัน คุณย่า คุณย่า